สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะ อยู่กันในเกม The Sims FreePlay นั่นเอง วันนี้นะคะมินก็จะมาสอนลบตัวละครแล้วก็สอนลบบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อันดับแรกนะคะมินก็จะเรียกซิมที่จะลบมาก่อนนะคะ <laughs> คนนี้เลยนะคะ บ้านฉันก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้พื้นที่ก็โล่งมีแต่ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีฉี่ของคนนี้ด้วย โอเคไปทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะลาจาก เอาเฮ้ยไม่ใช่จากลานะคะ ถูกไปจ้ะ เฮ้ย จะทิ้งฉันไปหรือนี่ อะชึบชึบชึบ เคลียร์เสร็จสักทีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำการลบเลย ก็กดมาที่ตรงนี้นะคะ คุณกำลังให้วิกตอเรียย้ายออกจากเมือง อย่า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ซิมของเรานะคะ ก็ย้ายออกเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ก็เราจะได้รับเงินน้อยลงนะคะ เพราะว่าไม่มีซิมให้ทำงานแล้วนะคะ คนหนึ่ง ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราพาไปลบบ้านกัน นี่สถานที่นี้นะคะ จะไม่มีใครอยู่แล้ว เราก็ทำการรื้อถอนไปเลยจ้า กดมาที่ตัวสีเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหา Demolish House นะคะ แล้วก็คลิกไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ใหม่ได้เลย เราจะเอาบ้านไหนเราก็เลือกนะคะ นี่มีก็จะหาถูกๆก่อนนะจ๊ะ วิตังมีอยู่ 8,000 อ่ะ เอา 3,000 ดีกว่านะคะ คลิกเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเค บ้านฉันมาแล้วจ้ะ ต่อมาก็เพิ่ม add sim นะคะ นี่เราก็จะเอาเป็นผู้ชายนะคะ เราก็จะเอาแบบเท่ๆ อ่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ feel แบบ คุณครู feel แบบเด็กเนิร์ด จะ feel แบบไหนดี อ่ะ ก็คือหล่อนะคะ ทุกคน โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย